น้ำป่าไหลหลากแรงมากทุกคน ตอนนี้ผมก็ไม่สามารถจะกลับบ้านได้ทุกคนเลย ดูน้ำมันไหลมาทุกคนดูน้ำมันไหลมา นี่นี่นี่ ไปที่ทุกคนผมครั้งแรกเลย ตื่นเต้น แล้วก็น่ากลัวด้วย ฟ้าก็ร้องด้วยนะครับฟ้าไปทางเดินที่เราเดินไปนาไปไล่ทุกคนมันก็เดินลงตามนี่แหละ อีกแล้วแค่ร้อยเมตรก็ถึงบ้านเนาะทุกคนก็ถึงบ้าน นี่ผมต้องเดินอ้อมขึ้นมาบนเขาเดินเป็นกิโลกว่าจะถึงบ้าน สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็เจออุปสรรคแล้วพลกลับบ้านกลับบ้านไม่ได้ทุกคนดูดิครับ น้ำป่าไหลหลากแรงมากทุกคน ตอนนี้ผมก็ไม่สามารถจะกลับบ้านได้ทุกคนอุปสรรค น่ากลัวมากทุกคนตรงนี้น่ากลัวมากเลยบ้านผมอยู่ตรงนี้ทุกคนไปไม่ได้เลยครับอุปสรรคตรงนี้ ถ้าเรารอรอให้ฝนหยุดเนี่ยหรือให้ให้ ให้น้ำมันหมดเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงมันจะดึกทุกคนเนี่ยทุกคน น่ากลัวมากทุกคนนี่การลักษณะอยู่บนดอยทุกคนผมให้แนะนำว่าถ้ามีการฝนตกหนักๆเนี่ยเราเราเราให้รีบขึ้นจากเขาทุกคนเพราะน้ำป่ามันจะไหลแรงมากทุกคนเป็นแบบนี้ทุกคนเนี่ยทุกคน นะครับเนี่ย นะครับนี่ นี่ครับ มันน่ากลัวมากทุกคน ทั้งทางที่บ้านผมอยู่ใกล้ๆทุกคนบ้านผมอยู่ตรงนี้เองครับทุกคนเนี่ย บ้านผมอยู่ตรงนี้เอง ใกล้ๆครับทีนี้แล้วก็กลับบ้านไม่ได้ตัวนี้ผมต้องเดินย้อนกลับไปนู่นเป็นกิโลเลย อ้อมภูเขามาตรงนี้เหมือนแค่เลขศูนย์ทุกคนน่ากลัวมากทุกคน เนี่ย น่ากลัวมากทุกคนน่ากลัวมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินย้อนขึ้นไปทุกคน ผมจะย้อนเดินย้อนขึ้นไปอ่า ขึ้นไปไม่ยอดเขาเลยแล้วเดี๋ยวอ้อมอ้อมเป็นกิโลค่อยวนมาที่บ้านนะครับอ้อมเป็นกิโลเลยเดี๋ยวมันจะมืดกว่านี้นะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูนะว่าข้างบนเขาเนี่ยน้ำมันไหลลงแรงขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มีอุปสรรคนะครับ เดี๋ยวผมก็กลับบ้านมาเจออุปสรรคระหว่างทางนะครับไปไปไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างนะครับว่าเป็นยังไงว่ามันน้ำมันไหลแรงขนาดไหนเราไม่สามารถจะข้ามได้เลยทุกคนมันมันลำบากมาก นะครับลำบากมากนี่อุปสรรคนะครับที่เจอบนดอยเนี่ย เดี๋ยวไปดูเลยครับไปดูกันเลย นี่ ลำบากมากครับ เราต้องเดินขึ้นเขาอีกรอบ เราต้องเดินขึ้นเขาขึ้นอีกรอบเดินอ้อมไปนู่นไกลมากเลยตอนเนี้ย อุปสรรคเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยวันเนี้ย ทั้งเปียกทั้งหนาว เราต้องเดินขึ้นเขาอีกแล้วอ่ะ โอ้น่ากลัวทุกคน น่ากลัวมากเลย ดูน้ำมันไหลมาทุกคนดูน้ำมันไหลมา นี่นี่นี่ ทุกคนเหนื่อยมากเลย เดินลงเขาก็เหนื่อยแล้วตอนเดินขึ้นอีก ตอนเดินขึ้นดอยอีก จะถึงบ้านแล้วไม่กี่เมตรก็ถึงบ้านแล้ว เดินอ้อมกลับอีกเป็นกิโลเป็นกิโล โหน่ากลัว น้ำมันไหลลงมาจากยอดเขาทุกคน เหนื่อยมากเลย ผมเดินอ้อมนี่เป็นกิโลเลยนู่นอ้อมไปนู่นนะครับอ้อมไปถึงบ้าน เนี่ยก็ค่ำมืดเลยทุกคน ถ้าเรารอให้น้ำลดเนี่ย สงสัยจะดึกแล้วล่ะ โอเคทุกคน วันนี้เยอะเยอะอุปสรรคครั้งในชีวิตต้องต้องเจอนี่น้ำป่าแบบนี้ทุกคนผมครั้งแรกเลย ตื่นเต้น แล้วก็น่ากลัวด้วย ฟ้าก็ร้องด้วยนะครับฟ้าผ่าด้วยโอเคทุกคนไปเลย ตอนนี้น้ำมันก็ไหลลงแรงมากทุกคนลงจากเขาเนี่ยลงอันนี้เป็นทางเดินที่เราเดินไปนาไปไร่ทุกคนมันก็เดินลงตามเนี่ยแหละ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วแล้วก็ ผมมาเดินตกหนักมากทุกคน เสื้อกันฝนนี่ก็ใช้ไม่ได้เลยครับเปียกหมดเลย มันรั่วทุกคนโอเคทุกคน โอ้ไม่ไหวแล้ว ลำบากลำบาก ตอนนี้ก็อยู่ในป่าคนเดียวทุกคน อยู่ในป่าคนเดียวเดินอีกไกลพอสมควรจะถึงบ้านทุกคน อยู่นะกิโลอ่ะก็กว่า นี่ก็เริ่มมืดเลยทุกคน ฝนตกหนักมากบนดอยเนี่ยดูที่ครับสภาพเลยนะ จริงๆแล้วผมก็เมื่อกี้ไปไปถึงแม่น้ำเนี่ย มันอีกแค่ร้อยเมตร อีกแค่ร้อยเมตรก็ถึงบ้านเนาะทุกคนก็ถึงบ้าน นี่ผมต้องเดินอ้อมขึ้นมาบนเขาเดินเป็นกิโลกว่าจะถึงบ้าน ทางที่บ้านมันอยู่แค่ร้อยเมตรนะครับทุกคน ออกมาบนยอดตอนนี้เรามาบนยอดเขาแล้วทุกคนเราขึ้นมาบนยอดเขาแล้วนี่ครับยอดเขาเนี้ย ครับเราเดินอ้อมไปเป็นกิโลโน่นนะครับ ยันมืดแล้ววันเนี้ย ฝนตกน่ากลัวทุกคนฟ้าร้องด้วยทุกคน โอเคทุกคน เราก็ เราก็รอดปลอดภัยทุกคนตอนนี้เราก็กลับบ้านเนาะ น้ำมันจะไหลจากบนเขาทุกคนน้ำไหลมาตามทางนี้เลยทุกคน เดี๋ยว ตอนนี้มีอุปสรรคทุกคนน้ำมันน้ำมันเปลี่ยนทางเพราะว่าเขาขุดร่องน้ำผิด น้ำมันไหลตรงถนนนี้ทุกคนเราทำให้คุณลำบาก ไม่นานเลยชีวิตชีวิตนี่เปลี่ยนนะทุกคนดูนะครับ นี่ครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ เพื่อทุกคนยังไงก็ ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับอย่าลืมกดชอบก็กดอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ